สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงแรงงานฝึกครูต้นแบบเครือข่ายชุมชนหมู่บ้านรองรับพรบคุ้มครองแรงงานอิสระ 20 ล้านคนค่ะ นายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงานมอบหมายให้เรือเอกสาโรจน์คมคาย รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมครูขอเครือข่ายแรงงานอิสระระดับหมู่บ้านชุมชน ตามโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ โดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบแรงงานอิสระ โดยมีนางมารสีใจรังสี ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน นายสิบหมื่นชัยโพธิสิน รองอธิบดีกรมการจัดหางาน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกระทรวงแรงงาน ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดอาสาสมัครแรงงานกรุงเทพมหานครจำนวน 450 คน ด้านเรือเอกสาโรจน์คมคายรองปลัดกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่า การจัดฝึกอบรมครูขอตามโครงการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบ โดยเครือข่ายชุมชนผ่านการขึ้นทะเบียนแรงงานนอกระบบแรงงานอิสระในครั้งนี้ กระทรวงแรงงานอยู่ระหว่างเสนอร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและคุ้มครองแรงงานอิสระพศ.ซึ่งถือเป็นนโยบายสำคัญของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ที่ต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานอิสระที่มีจำนวนกว่า 20 ล้านคน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ผู้ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป พ่อค้าแม่ค้า ทั้งที่มีหน้าร้านและค้าขายออนไลน์ ศิลปิน นักร้อง นักแสดง ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ และแรงงานที่ทำงานโดยมีแพลตฟอร์มดิจิทัลเป็นสื่อกลาง หรือที่เรียกกันว่าไรเดอร์ซึ่งเป็นแรงงานกลุ่มใหญ่ของประเทศ และมีส่วนสำคัญในการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่แรงงานเหล่านี้ไม่มีสถานะเป็นลูกจ้างตามกฎหมายแรงงาน ทำให้ไม่สามารถเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการทำงาน มีความปลอดภัยในการทำงาน มีหลักประกันทางสังคม มีการรวมกลุ่มจัดตั้งองค์กร เพื่อสร้างอำนาจต่อรองให้เกิดความเป็นธรรมในการทำงาน อีกทั้งเมื่อแรงงานกลุ่มนี้ประสบปัญหากระทรวงแรงงานยังไม่มีเครื่องมือทางกฎหมายในการเข้าไปดูแลช่วยเหลือได้ กฎหมายฉบับนี้จึงผลักดันให้แรงงานอิสระทุกคน มีโอกาสได้ขึ้นทะเบียนเพื่อแสดงตนว่าประกอบอาชีพอิสระ เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐมีฐานข้อมูลในการกำหนดนโยบายแผนงาน และงบประมาณในการเข้าไปช่วยเหลือเยียวยาได้อย่างตรงเป้าหมาย ตลอดจนจัดสวัสดิการที่เหมาะสมให้กับแรงงานอิสระ